กูว่าแล้วมันเป็นข่าว แรงแต่จริง ริเกเม่ชี้ฟ้าขาวไร้เมสซี่ก็เหมือนทีมธรรมดาธรรมดา ฮวนโรมันริเกเม่อดีตยอดมิดฟิลด์ตัวรุกของโบคาจูเนียร์บาร์เซโลนาแล้วก็บียาร์เรอัลก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินาคงจะเป็นทีมชาติธรรมดาธรรมดาเท่านั้นถ้าไม่มีนักเตะอย่างเลโอเนลเมสซี่อยู่ในทีม โดยริเกเม่ก็ได้กล่าวว่าอาร์เจนตินาไม่มีเมสซี่ก็คงเป็นแค่ทีมธรรมดาธรรมดาแต่แน่นอนว่าเมสซี่คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกสิ่งเดียวกันอาจจะเกิดขึ้นกับเรอัลมาดริดที่ไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดน่ะ โดยทั้งนี้อาร์เจนตินาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนักในฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ เมื่อรั้งอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง มีเพียงแค่ 19 คะแนนจาก 12 นัด ตามหลังบราซิลทีมจ่าฝูงถึง 8 แต้ม ขณะที่ทางด้านของเมสซี่ก็ได้ลงสนามแค่ 5 นัดจาก 12 นัดหลังสุด และถึงแม้ว่าฟ้าขาวจะมี 3 แข้งแนวรุกที่ยอดเยี่ยมอย่างเซคิโอ อาเกโรกุน อังเคล ดิมาเรีย และกอนซาโล อิกัวอิน แต่ว่าริเกเม่ก็เชื่อว่าเมสซี่เป็นผู้เล่นที่สร้างความแตกต่างให้กับทีมได้มากกว่านั่นเอง หากไพเราะโปรดกดไลค์ หากโดนใจโปรดกดแชร์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ทีมงานกลัวแล้วมันต้องยิง มีแรงมาเมาในคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะ
Never gonna catch me.